หลักการเจริญสติในชีวิตประจำวัน
เราสามารถเจริญสติได้แทบทั้งวัน ยกเว้นในเวลาที่ต้องใช้ความคิด ในเวลาเผลอเหม่อลอย ในเวลาหลับเท่านั้นเอง นอกเหนือจากนี้ ท่านก็สามารถฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่ยาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ปฏิบัติธรรมนั้นไม่ยาก แต่มันยากสำหรับผู้ไม่ปฏิบัติ นี่เป็นคำกล่าวของหลวงปู่ดูลย์อตุโล การเจริญสติจะเกิดผล เราต้องเริ่มต้นโดยการรักษาศีล เพราะศีลเป็นเครื่องกั้นไม่ให้เราหลงไหลไปกับกิเลสฝ่ายต่ำ ที่ล่วงล้ำออกมาทางกายและวาจา ศีลเป็นรากฐานแห่งคุณธรรมทั้งปวง ตึกจะสร้างใหญ่เพียงใดก็ตาม ถ้าหากรากฐานไม่มั่นคงแข็งแรง ตึกนั้นก็จะต้านทานแรงลมไว้ไม่ไหว ต้องถล่มล้มทลายหักพังลงมากองกับพื้นในที่สุด ถ้าจะตั้งคำถามว่า จะต้องรักษาศีลกี่ข้อ จึงจะเพียงพอในการเจริญสติ จนถึงบรรลุคุณธรรมชั้นสูง เพียงแค่ศีลห้าก็เพียงพอแล้ว ขอเพียงให้มีเจตนาความตั้งใจ งดเว้นไม่ทำบาปอกุศลห้าข้อนี้ มิใช่เพียงแค่ท่องบน หรือขอจากพระ แต่ใจไม่คิดละบาปอกุศลที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ เพราะศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราเครื่องมึนเมาและยาเสพติดทั้งหลาย เป็นพื้นฐานของมาตรฐานความเป็นมนุษย์เลยนะครับ การตามรู้ตามดูกายใจในชีวิตประจำวัน จำเป็นจะต้องมีจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นเป็นจิตที่ไม่หลงเผลอ ไม่หลงเพ่ง เป็นจิตที่มีความรู้สึกตัว เป็นจิตที่ไม่หวั่นไหว ไม่ซัดส่าย เป็นจิตที่รู้ด้วยใจที่เป็นกลาง เรียกว่าสัมมาสมาธิ เป็นจิตตั้งมั่นในฝ่ายกุศล ตั้งมั่นในการรู้ รูปนามกายใจตามความเป็นจริง เมื่อสัมมาสมาธิเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ศีลสมาธิปัญญาจึงเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ สติสร้างขึ้นมาเองไม่ได้ แต่เหตุใกล้ที่ทำให้สติเกิดคือการจดจำสภาวธรรมได้อย่างแม่นยำ เช่น เมื่อกายเคลื่อนไหว เรารู้สึกตัวถึงอาการเคลื่อนไหวของกาย เราพยักหน้า เรารู้สึกตัวถึงอาการที่เคลื่อนไหว พยักหน้ามิใช่รู้ว่าพยักหน้า ต้องรู้สึกถึงอาการที่เคลื่อนไหว เพราะผู้ไม่ปฏิบัติก็รู้ว่าพยักหน้า พยักหน้าต้องรู้เข้าไปถึงอาการของกาย หรือของรูปนั้น คือรู้สึกถึงอาการของรูปที่เคลื่อนไหว เมื่อมีความโกรธปรากฏขึ้น ก็เห็นอาการโกรธปรากฏที่จิต ให้รู้สึกในอาการที่โกรธที่มีสภาวะหนึ่งเกิดขึ้นที่กลางอก มิใช่ไปรู้เรื่องราวที่เขาทำให้เราโกรธ และไม่ใช่ไปคิดนึกถึงคนที่ทำให้เราโกรธ นั่นท่านกำลังรู้เรื่องราวและบุคคล แทนที่จะรู้สภาวธรรม คืออาการโกรธที่กำลังปรากฏผุดขึ้นที่จิต ในทำนองเดียวกัน เมื่ออาการใดปรากฏที่กาย ก็ให้รู้อาการนั้น อาการใดปรากฏที่จิต ก็ให้รู้อาการนั้น เมื่อท่านฝึกรู้อยู่บ่อยๆ จิตเขาจะเริ่มจดจำสภาวธรรมต่างๆนั้นได้ ครั้นมีสภาวธรรมนั้นเกิดขึ้นอีกในภายหลัง สติท่านจะเกิดขึ้นมารู้สึกตัวได้เองโดยไม่ได้จงใจจะรู้ เช่น มีคนมาชวนท่านไปช้อปปิ้ง ถามท่านว่าไปไหม ท่านพยักหน้า ตอบรับว่าไป พอท่านพยักหน้าปุ๊บ สติก็มารู้อาการเคลื่อนไหวปั๊บ พอเดินช้อปปิ้งเมื่อย พออาการเมื่อยปรากฏขึ้น สติก็มารู้อาการเมื่อยที่ปรากฏที่กาย พอหิว สติก็มารู้อาการหิวที่ปรากฏขึ้นที่กาย ขั้นมาถึงร้านอาหาร สั่งอาหารไปแล้วตั้งนาน เขาก็ยังไม่มาส่งอาหารให้ เกิดความหงุดหงิด สติก็รู้ทัน ถึงความหงุดหงิดที่ปรากฏที่จิต ครั้นเด็กเสิร์ฟนำอาหารมา เห็นแล้วดีใจ ก็ให้รู้สึกว่าดีใจ แต่เด็กเสิร์ฟกลับยกอาหารไปให้โต๊ะอื่นที่มาทีหลัง คนมาทีหลังได้ก่อน คนมาก่อนกลับได้ทีหลัง จากที่หงุดหงิด เปลี่ยนเป็นดีใจ จากดีใจกลับกลายเป็นโกรธเกิดขึ้นมาแทนที่ สติก็มารู้อาการต่างๆที่กำลังปรากฏที่จิตได้เอง แต่ท่านอย่าเพิ่งกลุ้มใจนะครับ เพราะการรู้ของพวกเราในฐานะมือใหม่หัดขับ รู้ได้ไม่ตลอดทุกอาการที่ปรากฏหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ เผลอเสียมากกว่ารู้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่รู้เลย แบบชนิดรู้บ้างเผลอบ้างไม่เป็นไร ดีกว่าบังคับกายใจให้นิ่งๆ สัมมาสมาธิคือจิตตั้งมั่นก็สร้างขึ้นไม่ได้ แต่มีเหตุใกล้ให้เกิดสัมมาสมาธิ เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดสัมมาสมาธิคือความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับฝ่ายกุศล เกิดขึ้นจากสติ สติเป็นฝ่ายกุศล กุศลมีผลทำให้เกิดความสุข เมื่อมีสติระลึกรู้ตัวบ่อยๆ ความสุขก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆ จึงเป็นเหตุใกล้ให้จิตตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ เมื่อใดผู้ปฏิบัติมีสติรู้ทันความไม่ตั้งมั่นของจิต เมื่อนั้น จิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเองชั่วขณะหนึ่งสั้นๆ แต่เมื่อรู้ทันบ่อยๆ ความตั้งมั่นก็จะเกิดง่ายขึ้น แต่สมาธิก็มีทั้งสัมมาสมาธิ และมิจฉาสมาธิด้วยนะครับ ต้องระวัง มิจฉาสมาธิเป็นจิตตั้งมั่นในฝ่ายอกุศล ตัวอย่างเช่น เรานั่งเล่นไพ่นานๆ รู้สึกไม่เมื่อย มันมีความสุขกับการได้ลุ้นไพ่โดยลืมเมื่อยลืมหิว แต่นั่นเป็นมิจฉาสมาธินะครับ เป็นอกุศล แม้แต่การปฏิบัติธรรม อยากบรรลุธรรมเร็วๆ แล้วเร่งปฏิบัติอย่างเอาเป็นเอาตาย แม้จะมีความตั้งมั่น แต่ก็เป็นมิจฉาสมาธิ เป็นความตั้งมั่นที่ผิดทางนะครับ ผิดทางเพราะเป็นไปด้วยตัณหาความอยาก อย่าลืมว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะครับ ปัญญาสร้างขึ้นเองก็ไม่ได้ เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดปัญญาก็คือ สัมมาสมาธิหรือจิตตั้งมั่นนั่นเอง เมื่อจิตตั้งมั่นเกิดขึ้นบ่อยๆย่อมเป็นเหตุใกล้ให้ปัญญาอ่านรู้ความจริงของรูปนามได้ชัดไม่ซัดสาย จึงเห็นไตรลักษณ์อันเกิดขึ้นในรูปนามคือ ไม่เที่ยงไม่ทน บังคับบัญชาไม่ได้ ในวงเล็บอนิจจังทุกขังอนัตตา อุปมาเหมือนน้ำ แม้จะใสเพียงใดแต่ถ้าน้ำกระเพื่อมไหวอยู่ตลอดเวลา ย่อมมองไม่เห็นชัดว่ามีสิ่งใดอยู่ใต้น้ำแต่เมื่อน้ำนิ่ง คือมีสัมมาสมาธิ ปัญญาจึงส่องเห็นความจริงของรูปนามว่าเป็นไตรลักษณ์ เมื่อปัญญาเห็นอย่างแจ่มแจ้ง จึงละความเห็นผิดว่า กายใจเป็นตัวเราและคลายความยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งปวง จิตที่ประกอบด้วยปัญญาอันมีคุณภาพจึงสลัดสรรพสิ่งคืนให้กับธรรมชาติโดยไม่แยแสและไม่เสียดายอาลัยอาวรณ์อีกต่อไป